วันนี้เราจะทำปอเปี๊ยะสดนะครับ เราก็ลวกนะ ลวกถั่วงอกนี่อันนี้ถั่วงอกลวกนะครับ แล้วเราก็ทอดกุนเชียงหั่นเป็นเส้นแบบนี้นะ ทอดไข่แล้วก็หั่นออกนะครับ เต้าหู้นะ แล้วก็เห็ดหอมเห็ดหอมเอาสองดอกพอนะ เต้าหู้ก็ทอดนะครับ จนเหลือง มีแตงกวานะครับ แล้วก็พริกสดนะ แล้วเราก็ทำน้ำราดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะห่อครับ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผงพะโล้ น้ำตาลนะ แล้วก็น้ำมันหอยนะ ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ แล้วเราก็มีแป้งด้วย <laughs> นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะห่อเราก็เอาแป้งมา แล้วเราก็จะใส่เรียงเข้าไปนะครับ อืม มันจะเป็นเครื่องเยอะ เพราะว่าเราทำเอง เราไม่ใช่ร้านอาหารเนาะ นี่เห็นไหม ใส่ สี่ห้าชิ้นเลยทีเดียวนะ แตงกวา นี่ เราใส่เท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเราทำเองนะครับ ใส่ไข่ ใส่ไข่ แล้วก็ใส่กุ้งเชียง กุนเชียง นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ถั่วงอก อืม เราสามารถใส่ได้ตามชอบชอบใจ ใครชอบกินอะไรเยอะก็ใส่เยอะ เพราะว่าเราทำเองอยู่บ้าน นี่อ๋อเราใส่ถั่วงอก อ่า ถั่วงอกน้อยมากเลย แต่โอเค <laughs> แล้วก็ห่อนะครับ ห่อแล้วเดี๋ยวเราหั่น มีดต้องคมที่สำคัญ มีดไม่คมจะหั่นแล้วไม่สวย อ่า วางเลย นี่หั่น ถ้าเป็นที่ร้านก็จะทำหั่นทีละคู่นะ แต่เราเราโชว์ก่อน อันเดียวพอ นะครับ อ่า หั่น อืม นี่ นี่โอเค แล้วเดี๋ยวเราเอาจานใส่นะครับ แล้วราดหน้า นี่ เราก็ราดน้ำ นี่ อืม ตามจำนวนที่เราต้องการ แล้วเราก็กินนะครับ อันนี้ก็คือปอเปี๊ยะสดทรงเครื่อง